By.
ดีเจอ้อมค่ะ ในเมื่อเราพูดถึงวันหยุดแล้วก็ต้องเปิดเพลงให้รู้สึกว่ามันผ่อนคลายและดูจะได้หยุดหยุดกันบ้างนะคะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นชั่วโมงที่สองของเราค่ะกับ อบอกเลยว่าเป็นเพลงที่อยู่อันดับที่หนึ่งสำหรับ Playlist of the Week นะคะก็คือการเดินทางที่สวยงามของบิลกินค่ะแล้วก็มากันที่เซฟนะคะสแตมกับน้องส้มต่อกันที่ชอบอยู่คนเดียวแล้วปิดท้ายที่แบคเคนะคะฟักกิ้งกับเนเน่นะก็ร้องไปด้วยกันน่ารักดีนะคะคุณผู้ฟังก็ฟังให้มันสดใส เพราะว่าชั่วโมงที่แล้วอ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้ว่า คุณเหลือ วันหยุด กันอีกกี่วันเหรอสำหรับปีนี้ได้คำตอบที่น่าเอ็นดูมีความหลากหลายมากเลยทีเดียวเดี๋ยวอ้อมจะยกเป็นตัวอย่างนะคะบางคนบอกว่ากำลังจะหาทริปล่องเรือเจ้าพระยา ก็ขึ้นอยู่กับว่า ล่องเรือเจ้าพระยาคุณจะไปแบบ เช้าเย็นกลับ คำว่าใช้คำว่าเรือล่องเรือเจ้าพระยามันมีได้ตั้งแต่เรือที่แบบมีอาหารใช่ป่ะแล้วเป็นเรือสองชั้นใช่ไหม
ใช่ๆ อือฮึ
แต่ไม่ใช่เรือแบบรุ่นใหม่ๆดูใหม่ๆนะอันนี้จะเป็นเรือที่เหมือนเรือบ้านนะใช่ไหมคุณผู้ฟังแบบนั้นหรือเปล่าที่นอนมีห้องนอนมีอะไรได้แล้วมีเชฟบนเรืออันนั้นก็มีถูกไหม
อืม ใช่ครับ
มันจะมีแบบนั้นที่ล่องกระดุบกระดุบกระดุบไปอย่างนั้นก็มีหรือแบบนั้นแต่ว่าเป็นทานอาหาร
อืม
มื้อสองมื้อแล้วก็แวะ ตามวัดนิดหน่อยไม่ค้างคืนก็มีใช่ไหม หรือจะเรียกว่าใช้วันหยุดแล้วก็เรียกเรือหางยาวกันก็ได้เช่าเรือหางยาวป่ะแล้วก็ให้เขาขับตาม เรือแบบลอย แบบแยกเล็กแยกน้อยตามท้องแบบว่าทำคลองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
อืมในชุมชนเล็ก ๆอืม
มันก็มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังมันไปหาอันไหนหมายถึงอันไหนหรืออยากรู้เหมือนกันเพราะอ่ะนึกออกป่ะถ้าจะลาหยุดกันเนาะบางคนก็จะใช้วิธีนอนโรงแรม ที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็ใช้กิจกรรมตรงนั้น
ริมน้ำ อืม อาใช่ ๆ
อ่ะมันก็เป็น vacation อีกแบบหนึ่งนะเราก็จะไปนอนโรงแรมแบบนั้นก็ได้หรือหา Airbnb ก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็น่าสนใจนะคะบางที vacation ไม่ต้องไปวิจิตรพิสดารหรูหราหมาเห่าอะไรอย่างใครเขาเอาแบบที่เราชอบหรือแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยทำก็ได้การที่แบบว่าเออไปนอน
จริง ใช่
ริมน้ำ หนึ่งคืนแล้วทำกิจกรรมละแวกนั้นเอาจริงๆถ้าคุณเดินแถวเส้นเจริญกรุงอะ
อืม อืม
ไปล้านนั่นโผล่ล้านนี้ค่ะไปฝั่งกระโน้นแล้วก็หลังเจ้ามันก็อาจจะมีอีกแบบหนึ่งอันนี้เจ้าพระยานะก็แล้วแต่ว่าบางคนก็อาจจะล่องไปเจ้าพระยาทางนู้นเลยไปถึงจังหวัดอยุธยาเลย
อืมอยุธยาไปอืม
ก็น่าสนใจคุณผู้ฟังมีไอเดียอะไรบอกด้วยนะคะในขณะที่บางคนบอกว่าไม่ค่อยได้หยุดยาวๆเลยค่ะเพราะว่าเคยลายยาวไปขึ้นดอยแต่ระหว่างนั่งรถขึ้นดอยเจอโทรหาเป็นระยะจริงๆจากนั้นก็เลยขยาดยาวเลย โอ้ยโคตรสวยอะปีนี้ plan แล้วในรอบสี่ปีขอลาต่อเนื่องหยุดยาวเพิ่มแทนนะคะใจยังไม่กล้าลาแบบไม่ต่อเนื่อง อ่าปีนี้ได้พักร้อนไปได้แค่วันเดียวคุณผู้ฟังระวังหัวระเบิดนะ อยากให้ลาบ้างจริงไม่ได้เชียร์ให้จับไร้สาระนะเอาว่าการเชียร์ให้ลาเป็นสิ่งที่ถูกต้องเมื่อวานแป่งเพิ่งทักเองพี่ไม่เคยลาเลยครับผมเห็นพี่มาทำงานทุกวัน
จริง อือฮึ อืม
ก็เออจริงว่ะ แต่มันยังไม่รู้จะไปไหนไงคือถ้ายังไม่รู้จะไปไหนก็เกาะไว้ก่อน
อืม
ก็มาทำงานก็เหมือนออกกำลังกายอะสำหรับอ้อมอะ
อือฮึ
แต่ถ้าลานะพี่กวงนะ
ครับ ก็ยาวหน่อย
ทางนี้ก็ทิ้งตัวเหมือนกัน ถูกไหมคะ
อืม ครับ
ดิฉันก็ตัวทิ้งตัวเหมือนกันเวลาลา คุณผู้ฟัง แล้วแต่สิ่งที่น่าเห็นใจคนที่ส่งมาคือ ลาแล้วเนี่ย ต้องรับโทรศัพท์ ลาแล้วต้องอ่านข้อความเนี่ยเนี่ยเห็นใจทุกคนเลย ซึ่งมีคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าใช้วิธีว่าเนี่ยเหลืออีกสิบวัน จะไปบอกเขาว่าไปปฏิบัติธรรมจะเก็บไว้ไปปฏิบัติธรรม และจะประกาศให้ทั่ว ว่าจะไม่รับโทรศัพท์เพราะไปปฏิบัติธรรมซึ่งเลิศมากนะ
อืม
อันนี้ดี เพราะว่าถ้าไปปฏิบัติธรรมมันจะมีอยู่ว่าเราจะโดนริบโทรศัพท์
ถูกต้องครับ
และปิดวาจา
อืม
ทีเนี้ยเขาไม่ตามเราได้ว่ะ
ครับ
แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปโกหก สมมุติเราไม่ได้ไปปฏิบัติธรรม
อืม แต่บอกเขาเสียว่าอืม
จะไปบอกว่าไปปฏิบัติธรรมเพื่อให้เขาไม่ตาม อันนี้ก็ดูโกหกไปหน่อย
อืม
มีอีกวิธีหนึ่งคุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังทนได้ ไม่อัพรูปลงโซเชียลเลย ไม่อัพเรื่องอะไรผ่านโซเชียลเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
ทำเหมือนโทรศัพท์ได้ดับดิ้นและตายไปกับเราอะ
อืม
ถ้าเราอัพโซเชียลได้เขาก็จะบอกว่าติดต่อได้
อืม
เขาก็จะฝากงานในทุกช่องทางแต่ถ้าเราไม่อัพโซเชียลก็แปลว่า
ใช่ครับ
ฉันลางานจริง
จริง
แต่ฉันไม่เปิดโทรศัพท์ ฉันจะเปิดเฉพาะฉันติดต่อคนที่บ้าน
อืม
หรือฉันจะใช้แอปจ่ายตังค่านู่นค่านี่ไม่งั้น
อาจำเป็นเท่านั้นอืม
ฉันจะไม่เปิดโทรศัพท์เพราะฉันจะหยุด
อืม
เฮ้ย มันทำได้หรือเปล่าเราแต่เราไม่ได้บอกว่าทุกบริษัททำได้นะ
ได้ อือ ๆ
แล้วแต่ว่าคุณเจอคนแบบไหน แต่มันมีสิทธิ์คือก่อนไปถ่ายงานให้เรียบร้อยก่อน
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าลา และไม่แน่ใจว่าจะเปิดโทรศัพท์หรือเปล่า เพราะไม่ได้ซื้อโรมมิ่ง
อืม อืม
ขี้เกียจถูกปะ
ใช่
ก็ขี้เกียจใส่ไปเลย
อืม
หรือเปล่า
อด อดทนได้ไหมไม่อัป Social
ใช่ไหม
อืม
มันอยู่ที่ถ้าคุณไม่เปิดโซเชียลขึ้นมาอัพอ่ะเขาก็จะไม่เห็นว่าคุณ
อืม
อ่ะเขาก็จะเชื่อว่าคุณไม่ได้ใช้โทรศัพท์อ่ะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมชีวิตเราต้องลำบากขนาดนั้นทั้งที่มันเป็นวันหยุดเรา
เนาะ เราควรจะทำอะไรตามใจอยากอืม
เราเราควรจะเออ แต่จริง ๆ เนี่ยเนี่ยต้องมานั่งหาวิธีว่าทำยังไงวะให้เขาไม่โทรตามให้เขาเชื่อว่าเราไม่ใช่
อืม
จริง ๆ มันวันหยุดเราอ่ะปัญหาคือปัญหาเขาที่เขาตามงานไม่จบไม่สิ้นเป็นบ้า
ใช่ หรือเราควรจะเคลียร์งานของเราให้จบ
ซึ่งบางคนก็เคลียร์จบแล้วแต่
และฝากงานให้เรียบร้อย
ไม่บางคนคือเคลียร์เสร็จแล้วแต่ประเด็นมันอยู่ที่พอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยอ๋อมีงานใหม่เข้ามาไอ้นี่จะทำให้ได้ไหมวันหยุดแกไม่เข้าใจสะกดคำว่าวันหยุดไหม
อือ ๆ อือ ๆ
นึกออกปะวันหยุดคือวันหยุด ที่คนอื่นลายังทำให้
อืม
เวลาที่คนอื่นทำให้ไม่ได้แปลว่านั่นคือมาตรฐาน
ถูก ๆ
เขาทำให้นั่นจิตใจที่อ่อนยวบของเขา
อืม
ที่เขามีน้ำใจ หรือว่าเขาสติเขาไม่แข็งแรงไม่พร้อมต่อต้านอันนั้นก็เรื่องของเขา แต่อย่าเอามาเป็นบรรทัดฐานว่า อันนั้นคือสิ่งถูกและจิกคนนั้นได้แล้วจะมาจิกคนอื่น
อืม
อันนี้ก็พูดตรงๆอะนะ
ถูกครับ
ไม่งั้นนะ มันเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนเบิร์นเอาท์เขาหยุดเพราะเขาต้องการให้โดปามีนเขาหลั่ง สารที่มันดีๆแบบว่ากระชุ่มกระชวย
จริง
แล้วไปสกัดดาวรุ่งให้เขากลับมาด้วยความรู้สึกเออ ลาก็ไม่ได้ลา
อืม
ต้องคุยอีกแล้วโว้ยอะไรเงี้ยระวังเหอะนึกออกปะ
ให้เขาไปชาร์จไฟมันก็ดีกับงานนะ
ถูกโทรศัพท์ยังต้องชาร์จแบตเลย แค่หยุดเสาร์อาทิตย์ไปบ้านเพื่อนนั่งกินหมูกระทะก็มีความสุขแล้วสำหรับคุณผู้ฟังบางคนนะคะก็เข้าใจนะบางคนก็บอกว่ามีปีนี้เหลืออีกเจ็ดวันเหลืออีกสามวันเหลืออีกสี่วันอาจแล้วแล้วแต่แต่ละคนบางคนบอกว่าวางแผนล่วงหน้าไปดูใบไม้เปลี่ยนสีตุลาตอนนี้วันลาปีนี้หมดแล้วอ่า ในขณะที่บางคนก็ ไม่ได้ใช้เลยค่ะสะเทือนใจวันหยุดแปลว่าอะไรไม่รู้เพราะหนูเอาไปเรียนปริญญาตรี
อือฮึ
ทำงานไปด้วยเลยไม่รู้จักแล้ววันหยุดแต่เชื่อไหมคะพอคุณทำสำเร็จ ดอกผลมันออกคุณจะยิ้มออกว่าคุณลงทุนในการเหนื่อยช่วงหนึ่งนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็บางคนมีวันหยุดเหลืออีกสิบสามวันนะจ๊ะ เลิศมากมีแพลนละเก้ากำลังหาที่ลงอีกสี่ในขณะที่บางคนบอกว่าเหลือสองชั่วอ่าสองวันกับอีกสองชั่วโมงสองวันโอนไปปีหน้าได้บริษัทนี้ก็ดีเนาะ โอนได้ด้วยอ่ะบางบริษัทโอนไม่ได้
บริษัทหมดปีแล้วก็จบ
จบแล้วคือจบเขาบอกว่าโอนไปปีหน้าสองเดือนสองวันได้และอีกสองชั่วโมงเอาไปไหนเอาไปห้างค่ะคุณผู้ฟัง
ขึ้นใหม่เลย เลิศเนอะ
เอาไปห้างก็ได้สองชั่วโมงคุณลาเร็วสิ
ใช่ใช่ออกเร็วหน่อย
สมมติวันศุกร์คุณก็ออกเร็วสิแทนที่จะออกห้าโมงเย็นคุณออกบ่ายสาม
อืม
สวยจะตายบางคนบอกว่า นี่เหลือเธอคิดเอาเธอเป็นคนแบบไหนอ่ะเธอพักร้อนเหลือสิบเจ็ดวันลากิจเธอเหลือสามวันลาป่วยเธอเหลือยี่สิบห้าวัน เธอเป็นคนแบบไหนอ่ะเธอเลิศจังเลยอ่ะเธอแข็งแรงมากเลยนะเธอไม่ป่วยเธอไม่สายเธอไม่เป็นอะไรเลยเหรอ เธอเฉียบ ติดที่น้ำมันแพงคนพลุกพล่านโควิดเลยนอนเล่นอยู่กับแมวลาค่ะคุณผู้ฟัง ลาพักร้อนเล่นกับแมวค่ะดิฉันแนะนำคลุกข้าวกินกับแมวไปถูกไหมพี่กวาง
อืม ถูกครับ
เออลาเล่นกับแมวสิ
อืม
ถ่ายคลิปแมวมันทั้งวันเลยเรื่องของเราละ
ใช่
ลาทำกับข้าวก็ได้เนาะ
อืม
ดีเปล่านะคะคุณผู้ฟังก็บอกว่าแนะนำให้ปิดการมองเห็นรายคนค่ะ เอ่อคือเราโพสต์แล้วคนนั้นไม่เห็นคุณผู้ฟัง
คุณไว้ใจคนที่เห็นเหรอครับ
ไอคนที่เห็นก็ไปบอกขึ้นมามันก็ซวยอีกว่าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าวันหยุดเราอะทำไมชีวิตวันหยุดเราเราต้องไปเกรงใจคนอื่นวะเนี่ย
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus และ บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
และพาราดอกก็ไม่ทำให้คุณผิดหวังเจ้าของเลขเด็ดนะคะก็มาทั้งสองคนนะคะติดตามกันได้ใครพลาดเมื่อคืนนี้นะคะกับ พาราดอกของเรานะคะย้อนหลังได้เลยและเจอกันสดๆอีกครั้งวันอังคารกับคุณแจ็คเดอะโกสค่ะกับเมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ Propolis Plus จาก T-Man Pharmaceutical บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ